สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับในช่วง HO CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมไปเซเว่นมานะครับ ก็จัดล้อยางมานะครับ2ล้อนะครับ เป็นล้อยางรหัสใหม่นะครับ รหัส BK 201221 นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า2ล้อนี้นะครับ ผมได้แกะมาแล้วนะครับ ก็เลย คิดว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ แต่พอแกะออกมานะครับ ภายในล้อนะครับ มันได้รถที่น่าสนใจและค่อนข้างที่จะคุ้มค่า ก็เลยนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ล้อนี้บอกก่อนนะครับ ต้องส่องนะครับเพื่อนๆ แต่นี่ผมสุ่มมานะครับ เห็นว่ารถด้านใน น่าสนใจนะครับ น่าสะสมก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ เรามาดูกันไปพร้อมๆเลยครับว่า2กล่องนี้นะครับ เราจะได้รถอะไรกันบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ กับรหัสใหม่ล่าสุดนะครับ BK 201221 ครับ คันแรกนะครับเนี่ยครับ ได้มาเป็นรถ Majorette Tune Up นะครับ New 2021 นะครับ Seven Super Series นะครับ คันนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เรามาดูกันนะครับ เป็น Made in Thailand นะครับ แล้วก็ Majorette ตรงนี้นะครับ สเกลนะครับ1:59นะครับ เป็น Volkswagen T1 นะครับ คันนี้นะครับ โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับ129 บาทที่จ่ายไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวรถนะครับ ก็จะเปิดได้นะครับ เปิดฝาได้นะครับ สายโฟล์คห้ามพลาดเลยนะครับ ซื้อเสี่ยงหรือว่าส่องดูนะครับ สุ่มกันได้เลยนะครับ กระจกนะครับ ให้มาเป็นสีเหลืองนะครับ ออกอมส้มๆนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็น Volkswagen T1 นะครับ หน้า V นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัว V ตรงนี้นะครับ ให้ไฟหน้าไฟเลี้ยวรายละเอียดมาครบชัดเจนนะครับลวดลายสติกเกอร์นะครับ คันนี้นะครับก็มีราคาเหมือนกันนะครับ ในแพ็คก็เห็นขายกันอยู่ที่ 250 ถึง 350 นะครับ เห็นเขาขายกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในล้อยางนี้นะครับ เพื่อนๆในกลุ่มพี่ๆในกลุ่มเห็นขายกัน ล้อละประมาณ 200 250 นะครับเกินทุนแน่นอน คุ้มแน่นอนนะครับ โอ้โห ไม่คิดเลยนะครับว่า จะเอาจูนับรุ่นนี้นะครับ มาใส่ในล้อนะครับ เรามาดูกันต่อไปกันนะครับ ว่าผมจะได้รถอะไรนะครับ กับรหัสนี้นะครับคันต่อไปนะครับ จะเป็น โอ้โห สีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูใต้ท้องกันก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็น Majorette นะครับ Made in Thailand สเกลนะครับ1:58นะครับ เป็นนิสสัน Cefiro นะครับ A31 นะครับ โอ้โห โดนใจวัยรุ่นยุค 90 เลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ129 บาทนะครับ ก็เห็นว่ารถน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ปกติถ้าเป็นรถพวกรถเกลือรถอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะไม่นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะถือว่าซื้อมาแล้วก็มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต่นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ น่าสนใจอยู่ครับ ฝากระโปรงหน้าน่าจะเปิดได้นะครับ ดูแล้วนะครับ นะฮะ Cefiro นี้นะครับ น่าจะมี2สีนะครับ สีหนึ่งจะออกสีแดงๆเลือดหมูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เห็นพี่ๆในกลุ่มถ่ายลงกันไว้นะครับ ภายนอกตัวรถนะครับ ก็ให้รายละเอียดมาครบชัดเจนดีนะครับ มีทั้งไฟหน้า กระชังหน้าโลโก้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ล้อแม็กประตูกระจกนะครับ ให้มาครบเลยครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้นิสสันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ให้มาครบรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสวยงามและก็คุ้มค่านะครับ น่าเก็บมากๆนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางในการสะสมนะครับ เผื่อเป็นสายใครที่โดนนะครับ อาจจะเป็นสาย JDM ยุค 90 นะครับ ที่ชอบสะสมพวกนิสสัน Cefiro เก่าๆนะครับ หรือเป็นพวก GTR เก่าๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คันหนึ่งก็เป็น Volkswagen นะครับ สายรถโฟล์คไม่น่าจะพลาดนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HO CHANNEL ด้วยนะครับ ถ้าผมได้อะไรมาใหม่ๆนะครับ จะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ